สวัสดีครับท่านผู้ชมกะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้าวันนี้คุณตาก็พามาย้อนดูต้นบอนสี ราชินีแห่งใบไม้ ที่มีชื่อว่า กวนอูเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่นี่ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะกวนอู เวลาต้นเล็กๆเขามันก็จะเป็นสีแดงๆ ขอบใบสีเขียว นะ พอแก่ตัวขึ้นอายุมากขึ้นสีแดงที่สดใสแบบนี้ก็จะคลิก สีเข้มขึ้นนะเป็นสีเลือดหมูขึ้นว่าง่ายๆไป ออยู่ที่หัวข้างล่างทีนี้ใบใหญ่ต้นใหญ่หรือไม่นะอยู่ที่หัวข้างล่างว่าเขาสะสมอาหารเยอะไหมถ้าหัวมันใหญ่ต้นมันก็จะใหญ่ขึ้นตามหัวที่อยู่ข้างล่างเนาะอันนี้คุณตา ทำ ผ่าหัว แล้วก็แยก นะแยกออกไปใส่ถุงต่างๆมันก็เลยเริ่มจากหัวน้อยๆนะเป็นผ่าซีกเป็นบอนผ่าซีก ที่คุณตาดูวิธีการที่มียูทูบเบอร์หลายๆท่านนะเอาหัวบอนมาแล้วก็มาผ่าผ่าผ่า แล้วก็ผ่านกรรมวิธีในการเอาไปล้างเอายางออก มาผึ่งแดดแล้วก็ไปแช่น้ำปูนใสเพื่อบ่ให้เกิดเชื้อราแล้วก็ไปหมักไว้เอาไป บ่มไว้ในทรายเนาะที่มีน้ำจ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊ก <laughs> เสร็จแล้วเขาก็จะเกิดต้นขึ้นมาเกิดรากเขาก็แยกออกมาใส่แบบนี้นะ อืม ทีนี้เรามาเบิ่งคุณสมบัติของต้นบอนสี ราชินีแห่งใบไม้ที่ชื่อว่ากวนอูต้นนี้ มี คุณลักษณะอะไรบ้างประการแรก เป็นต้นไม้มงคลแหละเห็นบอกชื่อกวนอู เป็นเทพองค์หนึ่งไหนของ ของคนที่นับถือ อืม กวนอู อืม ปลูกไว้ที่ไหนก็จะ มีเสน่ห์เมตตามหานิยมเพิ่นว่าแม่นอีหลีบอกคุณตาวิถีไทยเอา สีแดงเพิ่นว่าเป็นสีแห่งความมงคล สีเขียวเป็นสีแห่งธรรมะธรรมชาติ ความมงคลบวกกับธรรมชาติความสวย ความดีคือสิ่งที่เป็นมงคลเห็นบอก บอนสีนี่ ถ้าถามว่าสวยไหมดีไหมคนดูแล้วรู้สึกดีไหมดีเห็นไหม สิ่งที่ดีๆนะคือสิ่งที่เป็นมงคล ประการต่อมา ต้นบอนสี ที่ชื่อกวนอูนี้ยังเป็นต้นไม้ประดับสวยงามนะนอกจากจะเป็นต้นไม้มงคลแล้วยังเป็นต้นไม้ประดับสวยงามปลูกใส่ในกระถางนี่ มีแต่คนเบิ่งโอ้คือสวยแท้คุณยาย ร้านตำมะฮุ่งของคุณยายนี่ ทำไมมีต้นบอนสีสวยๆแบบนี้อยู่ด้วยเหรอเอองามงามงามยายแล้วว่าเอออยากได้อยู่บ่ล่ะสิแบ่งให้เพิ่นว่า <laughs> คุณยายเพิ่นนะขายตำมะฮุ่งอ่ามีต้นบอนสีปลูกไว้สวยๆลูกค้ามาซื้อตำมะฮุ่งก็อยากได้เอามาปลูกนำนะ <laughs> เออสิแบ่งให้ยายผ่าหัวไว้หลายต้นอยู่แล้ววะอืม เอามาตำมะฮุ่งคกนึ่งแซ่บๆปลาแดกนัวๆเด้อยายเด้อว่าซั่น <laughs> นอกจากจะเป็นไม้ประดับสวยงามแล้วนะ ยังเป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้ คุณครูบางท่าน คุณครูบางโรงเรียนที่มีโครงการอพสท ก็สิเอาต้นไม้ต่างๆนี่เข้าไปไว้ใน สวนพฤกษศาสตร์ของโรงเรียนนะ เวลาถึงคาบชั่วโมงที่มีการเรียนการสอนเกี่ยวกับต้นพฤกษศาสตร์ต้นไม้ใบหญ้านี่ครูก็จะพานักเรียนมาวันนี้ครูจะให้พวกเธอวาด ให้พวกเธอได้มาทำความรู้จัก เกี่ยวกับต้นบอนสีนะนี่คือ ฮกเออกวนอูเห็นว่าคุณครูว่าเอากระดาษดินสอขึ้นมาวาดและระบายสีนักเรียนหมักขนาดวิชานี้เพราะว่าเป็นวิชาที่ได้ใช้จินตนาการในการวาดการเขียนการระบายสี อืมไม่มีที่สิ้นสุด คุณครูครับผมจะวาด ต้นนี้สักสองสามใบได้ไหมครับว่าได้ได้ได้คุณครูบอกวาดเลยนะวาดเลยดีมากว่า <laughs> เออ นอกจากนั้น ไปถึงรั้วมหาลัย อาจารย์ก็จะมอบหมายให้นิสิตนักศึกษาพวกเธอไปหาดูสิ ต้นบอนสีที่ชื่อว่ากวนอูนี่มีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างนะมีสายพันธุ์มีพงพันธุ์ ตระกูลเงาเล่ากอมาจากใสมาจากที่ใด อืมนี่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 เวลาที่เอาไอ มาศึกษาดูแล้วเนี่ยถ้าหากว่ามันเป็นต้นบอนสีที่มาจากต้นนี้ต้นนี้มาผสมกันแล้วก็กลายเป็นตัวนี้นะ เอามา present หน้าห้องใครที่ได้ข้อมูลละเอียด ถูกต้อง อาจารย์ก็จะให้คะแนนตามเนื้อหาตามเนื้อหานะทีนี้เมื่อได้ข้อมูล present ลงเรียบร้อยแล้ว พวกเธอก็เอาไปโพสต์ลงใน YouTube Facebook ไลน์ TikTok เพจเว็บไซต์นะ ทีนี้ถ้าใครอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับต้นกวนอูต้นนี้ก็ไม่จำเป็นต้องไปหาในห้องสมุดอีกนะ ทีนี้ก็มีโทรศัพท์มือถือมีโน้ตบุ๊กมีคอมพิวเตอร์ ก็สามารถที่จะหาข้อมูลได้จาก ไลน์ TikTok เพจเว็บไซต์ของพวกเธอ ถ้าใครอยากได้อยากซื้อทักแชทเข้าไปพวกเธอขายเลย เพราะนี่คือต้นไม้แห่งการสร้างรายได้อีกสายพันธุ์หนึ่งนะพวกเธอนะ นี่ต้นบอนนี่ อืม ไม่เชื่อพวกเธอ search เข้าไปหาใน Google ในอินเทอร์เน็ตสิ มันจะมีตัวเลข นั่นแหละคือราคาตัวเงินของพวกเขาล่ะมาสันอ๋ออาจารย์ก็ดีอ่า <laughs> หรือขอบน้ำใจพวกเธอมากๆ ที่เอาต้นบอนสีราชินีแห่งใบไม้ ที่ชื่อกวนอูมาฝากยาย ยายก็จะเอาทำคอนเทนต์ลง YouTube พอดีเลย ขอบน้ำใจนะมาสั้น <laughs> คุณยายยูทูบเบอร์นะเมื่อนี้ได้บอนสีเอ่อกวนอูอืมมันจะมีอีกตัวหนึ่งนะสีแดงนี่ก็จะมีอ่าปีกกินรีเนาะปีกกินรีก็สิเป็นลักษณะยาวๆนะยาวๆแต่คล้ายๆกันนี่แหละคล้ายๆกันนะอืมแต่ว่าที่คุณตาได้มานี่มันสิเป็นอ่ากวนอูนะกวนอูเดี๋ยวสิไปหามาอยู่สำหรับปีกกินรีสิเป็นใบน้อยๆยาวๆนะ คุณตาวิถีไทยก็ไม่มีอะไร ที่จะฝากให้กับบรรดาน้องๆที่มาศึกษาดูงานที่สวนต้นไม้มงคลของคุณตา ก็เตรียมต้นกวนอูนี่แหละไว้ให้คนละกระถางกันแล้วกันนะบัดซานคุณตาวิถีไทยก็ดีเนาะ <laughs> เป็นที่ประทับใจของคณะศึกษาดูงาน ที่มาชมสวนต้นไม้มงคลของคุณตาเป็นว่า <laughs> มีของฝากของต้อนไหนเออ <laughs> เออ เอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหง สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีเมื่อหุ่งเมื่อหน้านอนหลับกะขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นกะขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลกะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และกญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่องในเช้าวันนี้ก็คือ บอนสีราชินีแห่งใบไม้ที่ชื่อว่า กวนอูครับ ท่าน ผู้ชม
แมวดำ